สวัสดีค่ะเพื่อนๆ น้าหมีจากช่องน้าหมี USA วันนี้น้าหมีจะมาแชร์การทำดอกกระหล่ำกรอบนะคะ
เราก็กลับด้านนะคะ
Anywhere you go, anywhere you go.
ซึ่งเป็นอาหารกินเล่นของชาวอินเดียนะคะ เรียกว่า gobi manchurian ค่ะ ส่วนผสมน้าหมีจะเขียนไว้ที่คำอธิบายนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ เราก็ต้มน้ำให้เดือดก่อนค่ะ เมื่อน้ำเดือดแล้วนะคะ เราก็จะต้ม ดอกกระหล่ำค่ะ
เราจะต้มไม่ได้สุกนะคะ แค่ให้ ดอกกระหล่ำนิ่มประมาณ 2-3 นาทีค่ะ
เมื่อต้ม 2-3 นาทีแล้วนะคะ ดอกกระหล่ำนิ่มแล้ว เราไปรองน้ำออก ก็ต้องทำให้ดอกกระหล่ำเนี้ยแห้งเลยไม่มีน้ำติดอยู่นะคะ เพราะว่าเวลาทอดออกมาแล้วเดี๋ยวแป้งจะไม่กรอบค่ะ
นี้เราก็มาผสมแป้งกันก่อนนะคะ น้าหมีไม่มีแป้งไมด้าของอินเดียนะคะ น้าหมีก็จะใช้แป้งข้าวเจ้าของเราเนี่ยแหละค่ะ ครึ่งถ้วยตวงนะ แล้วก็แป้งสาลีอเนกประสงค์ แป้งทอดกรอบนะคะ โกกิค่ะ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ น้าหมีก็จะใส่แป้งข้าวโพดด้วย 1 ช้อนโต๊ะนะคะ โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ใส่ ผงปาปริก้าค่ะ 1 ช้อนชาค่ะ แล้วก็ ตอนที่ผสมนี้นะคะ ต้องค่อยๆใส่น้ำลงไปนะคะ ไม่ใส่ทีเดียว เพราะว่าเดี๋ยวเหลวไป พริกปาปริก้านี้ก็ไม่เผ็ดหรอกค่ะ ไม่ค่อยเผ็ด สรุปว่าใช้น้ำ1ถ้วยตวงนะคะเพื่อนๆ
All right? You don't advance, you don't get better, you can't ever even really self-criticize effectively. So you can't really master anything ever. So if you have that kind of a mind, this is a morality. Ergo, there's no effective change allowed, correct.
ใส่น้ำมันลงไปก่อนนะคะ เพื่อจะทอด ดอกกระหล่ำนะคะ โอ้ใช้ได้ เราก็กลับด้านนะคะ น้ำมันมันน้อยเนาะน้ำหมีใส่ลงไปหน่อยนึงน้ำมันที่ทอดเมื่อกี้นะคะมาใส่ได้เลย สมัยเริ่มมาแล้วค่ะพี่น้อง ก็ใส่อะไรนะลืม นี่ค่ะน้ำส้ม เปลี่ยนถ้าไม่ใช้ดอกกระหล่ำก็เปลี่ยนเป็นไก่ได้นะคะ เป็นไก่ก็อร่อย แต่มะหมี่ยังไม่รู้ว่าถ้าใช้ไก่อะส่วนผสมมันจะแตกต่างกันไหม ว้าว น่ากินแล้วเพื่อนๆ เพื่อนๆน้ำหมีชิมอันนี้ให้ดูก่อนนะ this one ไม่ใช่แต่ก็ใกล้เคียงเพื่อนๆ
Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.